โอเคทุกคนสวัสดีทุกท่านอยู่กับผมภูมิทุกคนซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us ทุกคนเราก็คือเราจะมาเล่นกับไอ้พวกเพื่อนผมทุกคนจับของอย่างดังนี่คนเรามาตาที่สองโอ้โหไปหนึ่งเสียงเพิ่มไม่ได้ยินปะไปหนึ่งเอาเสียงเพิ่มเข้ามาดิ
พี่ภูมิเป็นหนูรู้เลย
พี่ไม่ได้เป็นพี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้เป็นไม่ให้ตามไปดีกว่าพี่ไม่เกี่ยวนะ
พี่เป็น
ไม่ได้เป็นจ้าใช่
ไอเดียเป็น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 แหละ
พี่มานี่หนูจะพี่ภูมิมาสแกนเลยพี่ภูมิไม่เป็น
อ่าได้พี่ไม่ทำหรอกเพราะพี่ไม่ได้เป็นไงเฮ้ยยังไงครับเนี่ยอ๋อปึ๊บปึ๊บ
หืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เลยก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุงปิ๊กปิ๊ก
ทำอะไรวะเนี่ย
ปุงปิ๊กปิ๊กปุง
นี่ไงกินอะไรอยู่ กินกินจับตาอะไรแบบนี้
ปุงปิ๊กปิ๊กปุงปุงเรียบร้อยเสร็จโหเก่งเกินเฮ้ยนี่มันจะบัฟกันนี่หว่าจะฆ่าเหรอจะฆ่าเหรอโอ้แล้วเสียงคุณโคตรดังอ่ะมีคนตายเอดูนะตายตัวขาวตัวขาวไอ้ขาวเป็นไอ้ขาวเป็นเชื่อผมไอ้ขาวเป็นบวชไอ้ขาวบวชไอ้ขาว
ไม่ทราบเอาแล้วมันจะ ขาว แน่นอน
บวชไอ้ขาวบวชไอ้ขาวเว้ยไม่ต้องมาเป็นใครสื่อคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละเป็น
ใช่ คุณเป็นคุณฆ่าน้องสาวของฉัน
องค์กรน้องสาวอ่ะอ่า White is imposter เอ้ยชนะเอาไอเดียไอเดียไอบับไอไอบับเพื่อนไอไอตอไอตอ
คุณคนฆ่าหนู
อ๋อทุกคนไปอีตาอีตาสุดท้ายก็ต้องไปตาสุดท้ายก็ทุกคนไปไปตาต่อไปเลยครับอ่าคุณคุณต้องการจะมาไฟไฟเตอร์คุณละ
ไอ้ภูมิเป็นแน่นอน
หนึ่งใส่หูฟังแป๊บมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนในตาตาสุดท้ายทุกคนคือว่ารู้สึกใครจะเป็นคนยังไม่ได้เป็นเลยเนี่ยโอ้เกิน
ไอ้ภูมิไม่ต้องเลย
คนยังไม่ได้เป็นเลยเนี่ย
พี่ภูมิเป็นแน่นอน
พี่ไม่ได้เป็นครับผมไม่ได้เป็นจริง
ณจุดจุดนี้พี่ภูมิเป็น
เออจุดนี้พี่ไม่ได้เป็นครับเฮ้ยพูดอย่างนี้มันมันต้องมีคนเป็นไอ้นี่ชัวร์ไม่ได้ก็
ฉันไม่สามารถเป็นได้ซ้ำๆซากๆนาย
คิดครับเอ้ยคิดดูดิเอ้ยผมโหวตใครเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะโหวตเอ้ยผมโหวตนี้กันเนาะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
หนูโหวตใครอะ
นายถ้านายไม่โหวตมันจะทำให้เราแพ้ในตาหน้า ไม่เนียนนะจ๊ะไม่เนียน
อ่ะดูสิใครใครฆ่าเฮ้ยไอ้ขาวล่วง impostor <laughs> ชนะโอเคโอ้โหใจร้ายโอ้โหผมดราม่าโอเค
นับวิ่งดีๆอะนะค่าตอนนั้นนับวิ่ง
โอเคทุกคนสำหรับคลิปโอ้ฟังก่อนฟังก่อนโอ้โหโอเคทุกคนสำหรับคลิปที่การเล่น Among Us ทุกคนเป็นตาแรกก็คือเล่นกับไอ้พวกเพื่อนไอ้พวก
ใจร้าย
แล้วไม่ใช่สิกับพวกเพื่อนก็วันนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย